วันนี้ผมจะมาทำลายรองเท้าไอ้เยลมัน
เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรมันอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Oz นะครับ วันนี้ผมจะมาทำลายรองเท้าไอ้เยลมัน มันมีรองเท้าเน่าๆอยู่คู่หนึ่งใช่ไหม จริงๆมันไม่ควรจะต้องเป็นรองเท้านะ ของเน่าๆมันควรจะเป็นผ้าเน่าตุ๊กตาเน่าอะไรเงี้ยที่มันเอาไว้ใช้เองที่บ้านนะ แต่แม่งเสือกชอบมีรองเท้าเน่าอยู่คู่หนึ่งนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดู แม่งเน่าจัดเลยใส่ไปไหนก็โดนคนด่าคนบูลลี่ มันใส่ไปแล้วเหมือนคนแบบว่ารองเท้ามันสกปรกมากอะมันเลยทำให้ตีนสกปรกมากอะเดี๋ยวพาไปดู แต่ก่อนที่จะไปทำลายรองเท้ามันเดี๋ยววันนี้ผมจะไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้ก่อนนะครับ มันมีรองเท้าคู่หนึ่งที่มันอยากได้มากๆ แต่ปัญหาก็คือเยลเนี่ยมันตีนใหญ่เท่าพอๆกับผมเลยอะเท่าเท่าผู้ชายเลยอะแต่มันจะใส่รองเท้าของผู้หญิงไม่ได้ เออ นั่นแหละ ปัญหาอยู่แค่นี้เอง เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา ซื้อให้ได้ครับ แฟนคนเดียวรักแล้ว
มาเรียนสาย
แต่ว่าไม่รู้มันจะโกรธหรือเปล่านะไปเผารองเท้ามันรองเท้าเน่าที่มันรักมาก โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะได้รองเท้าไหมครับ โอเคครับ นี่ผมไปซื้อรองเท้าไปให้มันมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่มันบอกว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมาก จะมาสองคู่ มีทั้งแตะกับส้นสูงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปทำลายรองเท้ามันก่อน ตอนนี้ไป เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเละขนาดไหน นี่มันคือรองเท้าเฮียคู่นี้นะครับ นี่ เนี่ยใส่ดูสกปรกขึ้นมาทันที ใส่ไปไหนก็มีแต่คนด่า คนเหยียด นี่ น่าจะประมาณ ยี่สิบบาทมั้งเฮีย ใส่ตั้งแต่รู้จักกันมันมาหกเจ็ดแปดปีอะโอ้โห มันยังใส่อยู่เลยอะวันนี้ต้องโดนทำลาย นี่มาครับ มาหลังบ้าน ถึงเวลาที่เราจะทำลายรองเท้ามันแล้วเนี่ย มันเผาเลยนะเนี่ย เออเนี่ย สันร้อนสัน พ่อมีไฟแช็กไหมพ่อ มีไฟแช็กไหมพ่อ อ๋อ มันเก่ามากครับพ่อ มันเก่ามากแล้ว มันชอบใส่อยู่คู่เดียว ชาวบ้านเขาหาว่าสกปรก ต้องเผาอะโอ้โห เดี๋ยวผมไปเอาไฟแช็กก่อน
ผมชอบไม่เหมือนกันนะโอ้ย
ผมซื้อคู่ใหม่ให้แล้วพ่อ
นั่นแหละ
คู่เก่ามันเก็บไว้ทำไมไม่รู้
ความประทับใจไม่เหมือนกันฝ่าจะใส่ให้เก่าด้วยขนาดนี้
เดี๋ยวผมไปหาไฟแช็กก่อน เอ้า
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
เอาทำอะไร หืม
ไม่รู้เห็นออกมาจากห้อง
อ๋ออ๋อเปล่าเขาไปหาของอยู่ มีไฟแช็กครับพี่
ทำอะไรอ่ะ
เผารองเท้ามัน
ฮะ
เผารองเท้ามันขอยืมไฟแช็กหน่อย
รองเท้าอะไรวะ
เออ โอเค
เฮ้ยทำไร ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาโอ้ทำอะไร
โอ้ทำอะไร
ตัว มันบอก ทำอะไร
ตามมาทำไมเนี่ย ก็จะเผารองเท้า
โอ้ทำไมมันใส่ได
มัน้เก่ามากแล้วเขาไม่ชอบ
ก็ว่าอยู่หายไปไหนแล้วไม่ใส่รองเท้าแม่มา
โอ้โห มึงตามกูทุกฝีก้าวอย่างนี้ไม่ได้นะ อะไร
โอ้ไม่ใส่ไม่ดี
เอามาเขาจะเผาแล้วมันเก่า
ไม่เอา
มันเก่ามากแล้ว
ไม่เอา
มันดำ
มันดำแล้วทำไมก็เดี๋ยวไปซัก
แล้วใส่ไปไหนเขาคนก็ว่าเห็นเปล่า
มันไม่เกี่ยว ว่าก็ว่าไปดีเขาจะใส่รองเท้าอันนี้
เอาจะไปไหนเขาจะเผา
ไม่เผา
นี่เขาไม่ได้คลิปเขาดิ
ไม่เผาจะเผามันทำไม
เขาเผาแล้วเขาก็ซื้อรองเท้าใหม่ให้ไง
ไม่เอาก็เอารองเท้าใหม่ก็ได้ไม่เอารองเท้าใหม่ก็ได้เอาคู่นี้
โอ้โห ไหนมึงชอบอะไรนักหนามาดูดิ
ไม่ใช่มันไม่ได้ชอบมันใส่สบายมันสวยไงไอ้ตัว
ไหนมันสวยเหรอ
สวย
ไหนใส่ดิ
นี่ไงเห็นไหมสวยจะตาย
เนี่ยใส่ไปไหนใครเขาก็หาว่าไม่มีตังค์เอาไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เขาจะเผารองเท้า
เอาไปเก็บแล้วเผาทำไม
เขาซื้อคู่ใหม่ให้แล้วไง
ไม่เอาไม่เอาก็ได
นี่เขากะกะจะเผาก่อนผ่าก่อนเราค่อยมาเฉลย
้ ไม่เอาถ้าไม่งั้นก็ไม่เอาคู่ใหม่เอาคู่นี้
ทำไมอ่ะ
ไม่อ่ะ
เขาซื้อให้ที่ตัวอยากได้เลยนะที่ตัวเคยบอกอ่ะ
ทำไม
ยี่ห้อที่ตัวอยากได้อ่ะ
ยี่ห้ออะไร
ที่บอกนิ่มๆอ่ะ
ชัวร์นะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าจะแลกมาด้วยกับเผาคู่นี้ก็ไม่เอา
ถ้าจะแลกมาด้วยกับเผาคู่นี้ก็ไม่เอา
และตอนนี้ดูสิเขา เดินจากไป
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวไม่ได้เผาไอ้เหี้ย แล้ว คลิปกูจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยนี่ผมผิดเหรอเนี่ยเผารองเท้าเก่ามาเนี่ยไอ้เหี้ย เอาไงต่อเดี๋ยวกูไปไม่เป็นเลยตึ๊บเลยไงโอ้ย งงไปหมดแล้วอ่ะเอารองเท้าใหม่ให้แม่งเลยแล้วกันเผาไม่ได้ก็อ่ะเดี๋ยวกูเผาคู่ใหม่โชว์แม่งเลยจบเดี๋ยวกูเผาคู่ใหม่โชว์แม่งเลยจบ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ มึงทำอะไรมันอ่ะ โอ้มึงทำอะไรมันอ่ะ ทำไมเหรอ
ไม่เอา
เชี่ยมันรักมาก
ร้องไห้
คู่นี้มันรักมาก
เฮ้ยไม่ทำไม่ได้จริงเหรอร้องไห้
ดราม่าแล้วดราม่าแล้วเออ
เออกูไม่เผาก็ได้
ดราม่าแล้ว
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายแก่งกะดอยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้
โอ้
ไม่เผาไม่เผาอ่ะเก็บส่งมอบส่งมอบ
คลิปนี้ดังเลยดราม่าแล้ว
เนี่ยรองเท้าเก่าไม่ยอมให้ทำลาย
เฮ้ยมันรักมันรักคู่นี้มากคู่นี้มันใส่ไปแบบขึ้นเหนือล่องใต้ไปด้วยกันมาตลอดเลยนะเว้ย
นี่รักมากกว่ากูอีกวะเนี่ยรองเท้าเนี่ย
มึงมึงตายโอ้มึงตายมันไม่ห่วงเว้ยนี่โอ้ตาย
เนี่ยดูดิ ร้องไห้
มึงตาย มันไม่ห่วง
มันร้องไห้เลยอ่ะ
มันไม่ห่วง
กูก็เผาไม่ลงอะไรเงี้ย
เสียใจกอดปอบปอบปอบหน่อย
โอ๊ย คุณทำร้ายจิตใจน้องสาวเราได้ยังไง
เฮ้ยมัน มันแกล้งร้องไห้เหมือนว่ะ
ปอบปอบ ปอบปอบมันร้องจริง
เฮ้ยมันร้องไห้เหมือน
มันร้องจริงมึงเก็บของ
เป็นดาราไปไหนอ่ะ
มึงไปง้อเลย
ไปไหน
ไป
เอามันไป
เออเออไม่เผาไม่เผาก็ได้เอาเอาคู่ใหม่มาเลยมา
นี่ คุณรู้ไหมนี่ขนาดไปห้างน้องยังใส่คู่นี้เลย
ใช่
มันรักของมันมาก
ผมอุตส่าห์จะเผารองเท้าแล้วก็เอาคู่ใหม่มาให้ เออผมไม่เห็นนี่ไม่เห็นเป็นไรเลยเผาแค่เผาเอาคู่ใหม่มา
โอ้ยมึงอย่าห่วงมากมึงวางกันได้เดี๋ยวพี่ดูแลให้ใครเข้ามากู
เมื่อกี้มันก็จะบอกว่าว่าของหนูไว้ตัดอ่ะ
เฮ้ย
มึงพูดที่อะไรกูไม่รู้เรื่อง
อืมเรื่องนะเดี๋ยวนะเฮ้ยจะด่าว่าไงดี
ที่อยากได้ไม่ใช่หรอ
อะไรเหรอ
โอ้งอน
ไม่เอาด้วยเหรอ
งอนงอน
ไม่เอาด้วยเหรอ
เออกูไม่เผาแล้วกูยอมไม่เผาแล้วนี่นี่คู่
นี่คู่ใหม่ไม่เอา
อย่าตัดนะห้ามตัดนะ
ใหม่คู่ใหม่ ไม่ตัดไม่เผา
งอนตุ๊บป่องทำไมถึงงอนตุ๊บป่อง
เอาอันเก่าไม่เผาก็ได้เอาอันใหม่ไปใส่ด้วยอ่ะ เอาไว้ใส่มันสวยๆนี่ ที่อยากได้ไงนิ่มๆไหมเป็นไร คิดดูคนเราไอ้รองเท้ามันไม่ใช่ตุ๊กตาเน่านะเว้ยถึงมึงมาติดรองเท้าเน่าได้อะเออผ้าเน่าตุ๊กตาเน่าก็ไปอย่าง นี่ลองดู
ใส่ดิใส่ดิดูที่เข้ากันหน้าป่ะลูก
เออ ลองดูลองดูเนี่ยนิ่มสวยเห็นไหมสีเหมือนเดิม
เออสวยสวย
นิ่มไหม
แต่มันมันมันเอาเอาแต่ใหญ่กว่าตีนมาอีกอะ
อืม ก็ต้องใส่เผื่อไว้หน่อยไงแม่
ตัวไม่เอาตัวไม่เอา
ไม่ใช่กูไม่ทำอะไรกูหยิบมาให้ดูเลิกแล้วไม่เผาแล้ว
มันก็เหมือนกันแหละ
นิ่มไหม
สวย
นี่ไงนิ่มสวยกว่า อันเนี้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใส่ไปถ่ายคลิปทำงานอะไรที่มัน
อันนี้มันใส่อยู่บ้านได้อันนี้มันใส่อยู่บ้านไม่ได
อ่า อ่าใช่ก็อันนี้ใส่อยู่บ้านไงนี่ใส่ไปข้างนอกใช่ไหม
้ แล้ว
นี่ไงสวยไหมล่ะ เออใส่อันนี้แทน
สวย เออรู้แล้วมัน
ก็ตอนแรกอาจจะเอาอันนี้ไปเผา
ไม่ไปเผาไง
เอาไม่เผาไม่เผาแล้วนี่มีคู่
เฮ้ยคู่นี้สวยอ่ะ
โอ้
ส้นสูง
คุณหญิง
คู่นี้สวยอ่ะ
ส้นสูงเอาลองลองลอง
เฮ้ยกูว่า
มาเยี่ยวใส่ดิโอ้โห
ตัดคู่นั้นเถอะตัดคู่นั้นเถอะ
สวยสวยคู่ไม่ได้เลยคู่นี้ไม่ได้เลย
นี่มีโซ่ด้วยไปลองลอง
อืม
อ่ะคู่นี้เดี๋ยวถือไว้ให้ก่อนมา
ไว้ใจมันเหรอให้มันถือไว้ให้
ไม่เอา
เดี๋ยวถือไว้ให้จะไปไหนล่ะเออถือไว้ให้
เอานะ
ไม่เผาไม่เผาสวยไหม
เออสวยสวย
เฮ้ยคู่นี้สวยว่ะ
เออเนี่ยเห็นไหมนิ่มป่ะ
คู่นี้สวยอ่ะ
นี่มันชอบ
คู่นั้นนิ่มกว่า
มันชอบสีอย่างนี้ไงก็เลยซื้อมา
มันชอบมันชอบ
เออชอบอ่ะ
ไม่ใช่มันชอบ
เท่าไหร่นะเนี่ยสิบบาท
แม่เท่าไหร่สิบเก้าบาทป่ะ
เออไป
แม่คู่นี้เท่าไหร่สิบเก้าหรือยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบเก้าป่ะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
เออ
ยี่สิบบาท
ไม่เกินสามสิบบาทอะ
โอ้แต่แต่เขารัก
ใส่มาเจ็ดปี
เขารักของเขามาก
เออ
ถ้าวันหนึ่งหาย
เออตั้งแต่ตลาดนัดอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งหายไปแบบไม่ทราบสาเหตุอะ
เสียใจมาก
มันจะหายได้ไง
ไม่แม่ถ้าเกิดอยู่ดีหายไปเลยอะ
เสียใจ
เสียใจไหม
ก็ถ้าสุดวิสัยก็ก็ก็ไม่
เสียใจ
อ๋อถ้าสุดวิสัยเป็นไรใช่ไหม
เป็นไร ตัว
เราเล่นเราเล่นโอเคอ่ะอันนี้แต่อันนี้อันนี้ใส่ให้น้อยลงนะเข้าใจไหมใส่แค่อยู่บ้านบริเวณบ้านนะใส่ไปข้างนอกก็ใส่พวกนี้เข้าใจไหมคนเขาจะได้ไม่ด่า
ให้ความเคยชินนะมันไป
เข้าใจไหมจ๊ะ
มึงใส่อย่างเงี้ยเขาเขาก็รู้ว่าไม่มีตังค์อ่ะสิเวลาไปไหนมาไหนอ่ะ
เออคนเขาชอบเหยียดใช่ไหมล่ะเออนี่
อ่า
แล้วสวยสวยสวย
เออเอาไว้ใส่โอเคไหมอันนี้ใส่น้อยๆนะโอเคไหม
แล้วก็ใส่ตอนอยู่บ้านไง
อ่าใส่ตอนอยู่บ้านโอเคนะ
ถ่ายทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไง
อ่าโอเคโอเคไม่เผาไม่เผาแล้ว
อ่ะอ่ะสายเข้า
ฮัลโหล
เออ
เอ้ยมันหายเหรอวะ
เออ
อ๋อบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มันไม่อยู่แล้ว
โอเค
อ๋อไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นโอเคไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นโอเคครับคลิปนี้เป็นอะไรเนี่ย
ไม่เอา
<laughs> ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปไม่ถูกเลย
มึงเป็นอะไรแม่กูจับตัวด้วย
เออกูก็ไม่เอา
กลัวขโมยรองเท้า
อะไรเนี่ย เออก็จับเออให้ของก็จับตัวไม่ได้เหรออะไรมาผลักกู
เออ กูรู้แล้วไง
เออโอเคครับคลิปชอบคลิปแบบนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใครคอมเมนต์ดีว่าผมทำผิดหรือผมทำถูกเนี่ยนะกะจะเอาเท้าคู่เก่ามันไปเผาแล้วก็ซื้อคู่ใหม่ให้ปรากฏไม่ยอมให้เผาอีกได้คู่ใหม่ไปเลยสามคู่นะโอเคครับลาก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ มองทำไม
คราวก่อนเผากางเกงในมันทีแล้วนะ
อย่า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 
หน้ามันแบบว้าวๆมากมึงจะเอาเหรอ
โอเคปะอย่าเผานะสัญญานะ
โอเคโอเค ไม่เผาแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
สัญญานะว่าอย่าเผา
ไม่เผาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมันร่อนกินได้
ตัว
รอเล่นรอเล่นรอเล่น